การศึกษาคือการสร้างคนให้มีความรู้ ความสามารถ มีทักษะพื้นฐานที่จำเป็น มีจิตนิสัยที่ดีงาม มีความพร้อมที่จะพัฒนาตนเองสู่สังคม การศึกษาจะช่วยให้คนมีความเจริญงอกงาม ทั้งทางสติปัญญา จิตใจ ร่างกาย และสังคม และความรู้ต้องคู่กับคุณธรรม จึงจะสร้างคนให้เป็นทั้งคนเก่งและคนดี จึงจะพัฒนาคนได้อย่างยั่งยืน โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้าอุตรดิตถ์ เดิมชื่อโรงเรียนอุตรดิตถ์วิทยา ซึ่งก่อตั้งเมื่อ 12 กุมภาพันธ์ 2522 ตั้งอยู่เลขที่ 227 หมู่ 1 ตำบลผาจุก อำเภอเมือง จังหวัดอุตรดิตถ์ ต่อมาได้ขออนุมัติเปลี่ยนชื่อเป็นโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้าอุตรดิตถ์ เมื่อ 14 มีนาคม 2551 มีพื้นที่ทั้งหมด 154 ไร่ 3 งาน 40 ตารางวา โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้าอุตรดิตถ์ ตราประจำโรงเรียนคือ พระเกี้ยว ซึ่งเป็นพระราชลัญจกรประจำพระองค์ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 ปรัชญาของโรงเรียน ความเป็นเลิศทางวิชาการและคุณธรรม เอกลักษณ์ของโรงเรียน สถานศึกษาพอเพียง อัตลักษณ์ของโรงเรียน มีจิตอาสา อยู่อย่างพอเพียง ค่านิยมของโรงเรียน รักสถาบัน มุ่งมั่น ทำงานเป็นทีม วิสัยทัศน์ของโรงเรียน คือ ชุมชนแห่งการเรียนรู้ พัฒนาผู้เรียนอย่างเต็มศักยภาพ ด้วยระบบคุณภาพ บนพื้นฐานความพอเพียง สีของโรงเรียน คือ ฟ้าชมพู ฟ้าหมายถึงความกว้างไกลในองค์ความรู้และโลกวิชาการ ที่ลูกพระเกี้ยวทุกคนต้องแสวงหาและพัฒนาตนเองสู่ความเป็นเลิศ ชมพู หมายถึงความรักและความผูกพันที่ลูกพระเกี้ยวมีต่อสถาบัน อันจะนำไปสู่ความสามัคคี มีคุณธรรม โดยเป็นผู้นำในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของชุมชนและสังคม ปัจจุบัน โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้าอุตรดิตถ์ มีดร.รสสุคนธ์ อินชัยเขา เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน จากการที่โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้าอุตรดิตถ์ ได้รับการพิจารณาคัดเลือกให้เป็นโรงเรียนคุณภาพ ระดับมัธยมศึกษา ทางโรงเรียนได้พัฒนาอาคาร สถานที่ และพัฒนาการจัดการศึกษาอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้นักเรียนได้รับการพัฒนาอย่างเต็มศักยภาพ เกิดความเท่าเทียม และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา โดยใช้รูปแบบการบริหาร TUNU กำลังสองโมเดล ในการขับเคลื่อนให้เกิดคุณภาพ โดยมีผลการดำเนินงานในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2566 ดังนี้ กลุ่มบริหารงานบุคคล โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้าอุตรดิตถ์ได้ดำเนินการด้านบริหารงานบุคคลด้วยความบริสุทธิ์ยุติธรรม ตามหลักธรรมาภิบาล มีการพัฒนาบุคลากร ตลอดจนงานบริการบุคคล โดยจัดประชุมชี้แจง สร้างความเข้าใจในการมีและขอเลื่อนวิทยาฐานะให้แก่ครูผู้สอนอย่างต่อเนื่อง เน้นให้บุคลากรปฏิบัติหน้าที่ การบริการต่างๆที่เกี่ยวข้องในกรอบงานดังนี้ งานแผนอัตรากำลังมีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาประกอบด้วย ผู้บริหารสถานศึกษาจำนวน 3 ท่าน ข้าราชการครูจำนวน 42 คน ครูอัตราจ้างจำนวน 3 คน ครูต่างชาติจำนวน 2 คน และลูกจ้างชั่วคราวจำนวน 6 คน การสรรหาบุคลากรและการบรรจุแต่งตั้งข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษาจำนวน 1 ราย คือ นายเอกรินทร์ ชัดชัยโพทอง การย้ายตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา ได้รับพิจารณาการย้ายจำนวน 1 ราย คือ นายคงเดชจันทร์ศรีงาม ย้ายไปปฏิบัติหน้าที่ที่โรงเรียนอุตรดิตถ์ การย้ายตำแหน่งครูผู้สอนได้รับการพิจารณาการย้ายจำนวน 2 ราย คือ คุณครูพจนีอำนา ย้ายไปปฏิบัติหน้าที่โรงเรียนตรอนตีศิลป์และคุณครูฝนสั่งฟ้าพาเขียว ย้ายไปปฏิบัติหน้าที่โรงเรียนอุตรดิตถ์ดรุณี และได้รับการพิจารณารับย้ายเข้ามาปฏิบัติหน้าที่จำนวน 2 ราย คือ คุณครูเดชชาแสนประเสริฐ สาขาบรรณารักษ์ และคุณครูสุภกิจจันยวง สาขาศิลปศาสตร์ การเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มตำแหน่งครูผู้ช่วยครั้งที่ 1 จำนวน 2 ราย คือ คุณครูสรศักดิ์ประทิต สาขาคหกรรมศาสตร์ และคุณครูบัญญดาสินแต่ง สาขาวิทยาศาสตร์ทั่วไป การเกษียณอายุราชการตำแหน่งครูผู้สอน ปีงบประมาณ 2567 จำนวน 1 ราย คือ นางรสรินพิมพ์ไร สาขาภาษาอังกฤษ การพัฒนาบุคลากรได้มีการจัดทำและดำเนินการตามแผนพัฒนาบุคลากรประจำปี ให้สอดคล้องกับความจำเป็นและความต้องการในการพัฒนาบุคลากรในสถานศึกษา ดังนี้ ขับเคลื่อนการพัฒนางาน PA ซึ่งคณะครูทุกท่านได้เข้าร่วมพิธีบันทึกข้อตกลงการพัฒนางาน PA จัดทำรูปเล่ม รายงานเสนอต่อผู้บังคับบัญชา จัดทำข้อมูลการพัฒนาบุคลากรเป็นรายบุคคล ID Plan เพื่อเป็นกรอบในการพัฒนาบุคลากร ส่งเสริมให้ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาได้รับการอบรม ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา การศึกษาดูงาน เพื่อให้ครูได้มีความรู้ ความสามารถที่ทันต่อการเปลี่ยนแปลง ส่งเสริมและพัฒนาครูให้เป็นผู้ที่มีคุณธรรม จริยธรรม ตามมาตรฐานวิชาชีพครู กำหนดหน้าที่ภาระงานให้กับบุคลากรในสถานศึกษาให้เหมาะสมกับความสามารถ เพื่อให้บุคลากรได้มีการเรียนรู้และพัฒนาทักษะการทำงานที่มีความหลากหลายทางลักษณะงานส่งผลให้ ดร.รสสุคนอินชัยเขา ผู้อำนวยการโรงเรียน เตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้าอุตรดิตถ์เป็นแบบอย่างในการพัฒนาตนเอง ได้รับรางวัลผู้ทำคุณประโยชน์ต่อกระทรวงวัฒนธรรม ประเภทบุคคล จากกระทรวงวัฒนธรรม และได้รับประทานรางวัลคุณความดี จากสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก ประจำปี 2567 กลุ่มบริหารแผนงานและงบประมาณ งานพัฒนาระบบประกันคุณภาพการศึกษา ได้รับรางวัลสถานศึกษาที่มีระบบและกลไก การบริหารจัดการคุณภาพและมาตรฐานการศึกษา เพื่อการประกันคุณภาพการศึกษาที่มีประสิทธิภาพ IQA Award ระดับสำนักงานเขตคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานประจำปีการศึกษา 2565 งานแผนงานได้จัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณ 2567 เสร็จเรียบร้อย โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้าอุตรดิตถ์ได้จัดทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ MOU กับหน่วยงานต่างๆ ดังนี้ ความร่วมมือด้านการจัดการเรียนรู้เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้าอุตรดิตถ์จำนวน 12 หน่วยงาน เมื่อวันที่ 28 พฤศจิกายน 2566 ความร่วมมือทางการศึกษากับมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต เมื่อวันที่ 12 มีนาคม 2567 และการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้านภาษาอังกฤษและภาษาจีนกับโรงเรียนท่าปาอนุสรณ์ 1 เมื่อวันที่ 19 มีนาคม 2567 งานการเงินและบัญชีได้ดำเนินการเบิกจ่ายและบันทึกบัญชีให้เป็นปัจจุบัน งานพัสดุได้จัดทำตามพระราชบัญญัติการจัดซื้อ จัดจ้าง และการบริหารพัสดุภาครัฐ พุทธศักราช 2560 กลุ่มบริหารงานวิชาการ ได้ทำการจัดการศึกษาตามหลักสูตรโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้าอุตรดิตถ์ปีการศึกษา 2566 ที่ครอบคลุม หลากหลาย รวมถึงหลักสูตรท้องถิ่น และแหล่งเรียนรู้ในชุมชน ที่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ มีรูปแบบการนิเทศติดตามการจัดการเรียนรู้ที่เป็นระบบ มีความชัดเจนและครอบคลุม ผู้บริหารส่งเสริมสนับสนุน ขับเคลื่อน การจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ของครูผู้สอนร้อยละ 100 ภายใต้รูปแบบการบริหาร TUNU กำลังสองโมเดล ส่งเสริมให้ครูผู้สอนออกแบบนวัตกรรม การจัดการเรียนรู้เชิงรุก จนได้รับรางวัล ครูต้นแบบการจัดการเรียนการสอน รายวิชาประวัติศาสตร์ คุณครูเปล่งศรีจันคุ้ม จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาพิษณุโลกอุตรดิตถ์ และจัดเวทีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ผลการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ Best Practice ด้านการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning โดยมีครูส่งผลงานเข้าประกวดร้อยละ 100 และเชิญคณะกรรมการจากหน่วยงานภายนอก ร่วมตัดสินให้คำแนะนำกับเจ้าของผลงาน มีระบบการนิเทศติดตามการจัดการเรียนรู้แบบกัลยาณมิตร เพื่อเป็นการให้กำลังใจและแลกเปลี่ยนเรียนรู้เชิงสร้างสรรค์ ไม่มีการสอบกลางภาค แต่กำหนดเป็นสัปดาห์แห่งการประเมินการเรียนรู้ เป็นการกำหนดปฏิทิน การวัดและประเมินผลอย่างชัดเจน วางแผนป้องกัน แก้ปัญหา ศูนย์ รมส ของนักเรียน โดยกำหนดระยะเวลาการสำรวจเป็น 3 ระยะ คือ ระยะที่มีเวลาเรียนผ่านไปแล้ว 40% ระยะที่มีเวลาเรียนผ่านไปแล้ว 60% และระยะที่มีเวลาเรียนผ่านไปแล้ว 80% จัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลายให้กับนักเรียน เช่น กิจกรรมก้าวเตรียมน้อม เตรียมความพร้อมสู่มหาวิทยาลัย กิจกรรมชงโค Open House and Sweet Christmas กิจกรรมเพื่อสังคมและสาธารณประโยชน์ กิจกรรมเข้าค่ายลูกเสือยุวะ กิจกรรมการอบรม เชิงปฏิบัติการเทคโนโลยีหุ่นยนต์ทางการแพทย์ กิจกรรมสัปดาห์วันตรุษจีน กิจกรรมค่ายภาษาอังกฤษและภาษาจีนให้กับน้องๆ โรงเรียนท่าปาอนุสรณ์1 กลุ่มบริหารกิจกรรมนักเรียนได้ดำเนินกิจกรรมต่างๆ ตามภาระงานที่ได้รับมอบหมายส่งผลให้งานทุกงานเกิดความสำเร็จ และได้รับรางวัลดีเด่นต่างๆ มากมายเป็นที่ประจักษ์ดังนี้ งานส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม วินัย และความประพฤตินักเรียน ได้จัดกิจกรรมส่งเสริมด้านวิถีพุทธ คุณธรรม จริยธรรม ความกตัญญูกตเวที ต่อครูผู้มีพระคุณ ให้ความร่วมมือในกิจกรรมการพัฒนาของชุมชน ร่วมทำกิจกรรมเนื่องในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา และวันสำคัญต่างๆของชาติ ส่วนกิจกรรมเด่นที่โรงเรียนได้จัดทำขึ้นในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2566 คือกิจกรรมวัดในโรงเรียน งานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีการส่งเสริม สร้างความร่วมมือ บ้าน โรงเรียน ชุมชน และเครือข่ายผู้ปกครอง บริการให้คำปรึกษาและช่วยเหลือในด้านการเรียน ทุนการศึกษา การเยี่ยมบ้านนักเรียน การพัฒนาทักษะชีวิตและสังคม ประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง ในการแก้ไขปัญหาให้กับนักเรียน เพื่อช่วยเหลือและพัฒนาคุณภาพนักเรียน ซึ่งภายในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2566 นี้ เด็กชายยศสมบูรณ์ กาบัว นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 นักเรียนที่ขาดแคลน ได้รับการพิจารณาจากองค์การบริหารส่วนจังหวัด และธนาคารอาคารสงเคราะห์ สาขาอุตรดิตถ์ ซ่อมแซมบ้านที่พักอาศัยให้มั่นคง แข็งแรง และปลอดภัย งานสถานศึกษาสีขาว และความปลอดภัยของนักเรียน โรงเรียนได้ดำเนินการงานป้องกันและแก้ไขปัญหาสารเสพติด โดยตรวจวิเคราะห์ หาสารเสพติดประเภทต่างๆ จากนักเรียน และรายงานผลการตรวจ ภาคเรียนละ 1 ครั้ง มีการรณรงค์ นิเทศ และการจัดกิจกรรมให้นักเรียนเห็นถึงพิษภัยจากสารเสพติดแก่นักเรียนอย่างสม่ำเสมอ ได้บันทึกข้อมูลสถิติการใช้สารเสพติดของนักเรียน เสนอรองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารกิจการนักเรียน และหัวหน้าฝ่าย ส่งผลให้ได้รับรางวัลสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขระดับเพชร รักษามาตรฐานปีที่ 2 ชมรม To Be Number One โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้าอุตรดิตถ์ผ่านการประเมินระดับภาคเหนือ และได้ไปประกวดในระดับประเทศต่อไป งานยุวประกันภัยได้รับรางวัลชนะเลิศระดับจังหวัดในการประกวดคลิปวิดีโอสั้น โครงการอัจฉริยะยุวชนประกันภัยประจำปี 2566 งานหัวหน้าระดับชั้นได้ดำเนินการปกครองนักเรียนในระดับชั้นที่ได้รับผิดชอบ ร่วมกับคณะครูที่ปรึกษาให้เป็นไปตามแผนงานและโครงการที่วางไว้ ควบคุม ดูแลเกี่ยวกับความประพฤติ และระเบียบวินัยของนักเรียน หาทางป้องกันมิให้นักเรียนประพฤติ หรือกระทำผิดระเบียบวินัยของโรงเรียน งานส่งเสริมกิจกรรมโรงเรียนสุจริต และการประเมินความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ ITA ได้วางแผนจัดทำแผนพัฒนางานโครงการ และจัดกิจกรรมส่งเสริมกิจกรรมโรงเรียนสุจริต ตามโอกาสที่มีความเหมาะสมเพื่อพัฒนานักเรียนให้เป็นคนดีมีความซื่อสัตย์สุจริต จากการดำเนินงานส่งผลให้เกิดผลงานดีเด่น รางวัลครู นักเรียนได้แก่ ว่าที่ร้อยตรีหญิงชนกพรศรีสมบูรณ์ และคุณครูรสรินพิมพ์ไลได้รับพิจารณาคัดเลือกให้เป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถ มีความประพฤติเป็นแบบอย่างที่ดีงาม เป็นแบบอย่างของครูดีเด่น จากสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก เด็กชายสราวุธตะโค และนายดนัยเทพ บุญสว่าง ได้รับพิจารณาคัดเลือก ให้เป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถ มีความประพฤติเป็นแบบอย่างที่ดี และเป็นแบบอย่างของนักเรียนดีเด่น ชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น และชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย จากสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก นางสาวอรไทย ถุงแก้ว และนางสาวทิติยาจันพฤกษ์ได้รับรางวัลชมเชย ยกย่องให้เป็นยุวชนคนดีศรีสังคม กลุ่มบริหารงานทั่วไปดำเนินการซ่อมบำรุงอุปกรณ์สาธารณูปโภคภายในโรงเรียน และจัดเตรียมสถานที่สำหรับกิจกรรมต่างๆ จัดกิจกรรมการดำเนินงานสถานศึกษาปลอดภัย กิจกรรมการฝึกซ้อมแผนอพยพการหนีไฟ โดยได้รับความร่วมมือจากนายสมชาย มั่นเข็มกลัด นายกเทศมนตรีตำบลผาจุก มอบหมายให้งานป้องกันระวัง และบรรเทาสาธารณภัย เทศบาลตำบลผาจุกเป็นวิทยากร กิจกรรมการจัดสถานที่ชงโคลัน 2024 เพื่อส่งเสริมการออกกำลังกายให้แก่ประชาชนทั่วไป ครู นักเรียน บุคลากรทางการศึกษาได้ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ และเพื่อนำรายได้มาพัฒนาคุณภาพการศึกษา และเป็นทุนการศึกษาให้กับน้องนักเรียนที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ จัดสถานที่เตรียมงาน Open House 2024 การจัดสถานที่และจัดกิจกรรมการฉีดวัคซีนป้องกันมะเร็งปากมดลูก HPV และให้กำลังใจนักเรียนหญิงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4-6 ในการรับวัคซีน จากการบริหารจัดการสถานศึกษาที่ผ่านมา ส่งผลให้โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้าอุตรดิตถ์มีความพร้อมในการรองรับนักเรียนในภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2567 และสร้างความมั่นใจให้แก่นักเรียน ผู้ปกครอง และชุมชน ในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา สร้างความปลอดภัย และการดูแลคุ้มครองนักเรียนในทุกมิติ ส่งเสริมและสร้างบรรยากาศในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้นักเรียนมีความสุข และรู้สึกปลอดภัยเมื่อได้เข้ามาศึกษาในสถานศึกษาแห่งนี้ โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา น้อมเกล้าอุตรดิตถ์